สวัสดีครับคุณผู้ชมพี่น้องพบกับผมอีกแล้วทิดโยคนซีนเซอร์ มาครับ นี่ก็แต่งตัวรอออกไปทำธุระข้างนอกมาครับ ก็ เสร็จแล้วก็ กลับมา มาทำหาอะไรกินกันก่อนนะครับเนาะ ก็นี่ครับ ก็จะมาเก็บผักนี่นะครับ นี่แปลงผักที่ปลูกไว้ไม่ work เท่าไหร่ครับไม่ work เท่าไหร่ดูกล้าไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่รับแสงแดดผักบุ้งไม่ได้ผลนะครับนี่ ผ่านไปหลายอาทิตย์แล้วก็ยังได้แค่นี้ ไม่ค่อยโดนแดดนะครับ คือรดน้ำเยอะก็ไม่ได้นะครับเป็นราชื้นนะครับ นี่แต่คนอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับน้อยหนาผมโตแล้วนะครับนี่ขาน้อยหนาม่วงครับ โตแล้วครับโตแล้ว อย่างที่รอดก็รอดที่ไม่รอดก็ปล่อยเข้าไปนะครับ นี่นี่นี่มาเราจะมาเก็บ นี่ครับ หอม กับต้นกระเทียมนะครับนะ วัตถุดิบที่มี เดี๋ยวเราจะเก็บกัน นี่ใบกระเทียมครับใบกระเทียมแล้วก็กินได้นะครับไป แค่นี้ก็พอแล้วครับ ครับหลังจากที่เราได้ใบของกระเทียมมาแล้วนะครับ ใบกระเทียมมาแล้วเราก็จะจัดการหั่นนะครับ หั่นหั่นหั่นเราไม่ต้องใช้เขียงก็ได้นะครับคุณผู้ชม ที่จริงไม่ต้องใช้มีดก็ได้นะครับใช้มือบิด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 อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับมันก็จะบิดบิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แค่พอสังเกตนะครับ นี่หอมด้วยนะครับหอมด้วยหอมเราก็จะแบบนี้ นี่ครับ มันก็อาจจะเละๆหน่อยๆนะครับ เราไม่ใช่ทำหอมดองนะครับไม่ใช่ทำหอมดอง ทำหอมดองก็คั้นๆยำๆยำนะครับ ตามด้วยนี่ครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนี่ใบไผ่ครับใบไผ่ อืมแต่ใบไผ่มันก็จะเหนียวนิดนึงก็จะใช้มีดนะครับ ครับ กินทุกอย่างนะครับที่มันเป็น ที่ได้ดีต่อร่างกายนะครับอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปใส่กระติกน้ำร้อนต้มน้ำร้อนน้ำชากิน ครับ นี่เราเตรียมเครื่องไว้ทำเมนูอีกอย่างนึงนะครับ มาเมนูหลักของเรามีนี่ครับ นี่ นะเราก็หยิบ ครกขึ้นมา ครับ ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ผงชูรสพ่อใหญ่ชูลงไป ครับ จากนั้นเราก็ตำตำตำเหมือนเดิมครับ แล้วแล้วก็ยกขึ้นมาวางบนหัวเข่าเหมือนเดิมครับตำ เราก็จะตำตำตำนะครับ ตำให้พริกละเอียด หอม ฉุนพริกครับ นี่ครับ แล้วครับ เราก็จะใส่ นี่ วัตถุดิบมะกอก ครับ สุกจัดแล้วนะครับ อืมแล้วก็จะปาดปาดมะกอกลงไป นะครับ ปาดมะกอกลงไป ปาดลงไปครับ อันนี้ก็เอาหน่วยเดียวก็พอนะครับเนื่องจากแกงเราลูกเดียว นะครับแล้วเราก็จะนี่ครับ ตำตำ จากนั้นเราก็จะปาดนี่ เกลือเทศครับ คุณผู้ชม เนาะ จะผ่าสีลงไปเลยวันนี้มีลูกเดียวครับ อืมปาดลงไป ปาดลงไป ปาดลงไป นะครับ เห็นแล้วนะครับ งั้นเราก็จะ ปาดสับแตงลงไป อือหือ สับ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 ลงไป ครับ สับลงไปครับ สับลงไป ลงไปครับสับลงไป นี่ครับ เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะใส่นี่ ใส่ใบ ปูเลยลงไปหน่อยนึง ต้นหอมลงไปหน่อยนึง นะครับ ใส่ต้นผักชีลงไปหน่อยนึง ใส่ต้นกระเทียมครับต้นกระเทียมไม่ใช่ต้นผักชีนะครับ จากนั้นเราก็จะการนี่ครับตำตำ เละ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  โอ้มะนาวจะเสียแล้วนะครับ ก็ ใส่มะนาวลงไป มะนาวลงไป จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำปลาร้ากับอุ้ยเชียวหมากบอกว่าอร่อยใส่ลงไป ครับ งั้นเราก็จะกางคลำคลำคลำขโยขเยขโยขเยลงไป ครับจากนั้นเราก็จะกางนี้ขยำขยำขยำตำตำตำคุเล่คุเล่ลงไปครับ อืมสีสัน กลิ่นหอม ต้นกระเทียม ต้นหอม ต้น ปูเลยหรือต้นไผ่ของเรานะครับกลิ่นหอมฉุนขึ้นมาเลยเชียว แล้วนะครับ อืม แล้วแล้วของเราก็ได้ที่แล้วนะครับคุณผู้ชม มากันก็จะเทออก นี่ครับจากนั้นเราจะ เท ออกเขาลงมา นี่ เป็นไงครับคุณผู้ชมหน้าตา น่ารับประทานไหมนี่ ตำแตงตำแตงใส่สมุนไพร ใส่ไปหอมกระเทียมว้าวมามา เดี๋ยวไปติดตามเมนูต่อไปครับ ตำเสร็จแล้วเราก็เต้น เต้นยิกยิกยิกจ้ากันสักหน่อยหนึ่งครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำกินต่อดีกว่า จากนั้นเราก็มาที่กระทะนะครับเราก็จะทำการใส่น้ำมันลงไป กับ ใส่น้ำมันลงไปสักหน่อย จากนั้น เราก็จะทำการ นี่ผัด ใส่ ต้นหอมกระเทียม ใบกุเลยของเราลงไปนะครับ ผัดก่อนก็หอมๆหน่อยนะครับ ครับหอมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะการ เตาะ ไข่ลงไป เตาะลงไป ครับใส่ลงไปสามลูกครับ ผมอยากไปเอาผ้าก่อนครับ จากที่เราได้ผ้าเช็ดมือแล้วนะครับเพราะงั้นเราก็จะการโคเลโคเลไข่นะครับ สักครู่ครับ งั้นเราก็จะปาดถุง วัตถุดิบของเราก่อน นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะใส่นี่ลงไป ครับ คือเส้นใหญ่ของเรานี่นะครับจะใส่ใส่ใส่ลงไปก่อนเลย พูดพร่ำทำเพลงไข่หมดเลยครับยังงงไม่เอาครับยังงงไม่เอาวิวิวิเกือบไปแล้วครับ งั้นเราก็จะคนคนโคเลโคเลเลยนะครับ เส้นเราไม่ได้ยีไว้นะครับเนาะเราก็ต้องคนๆให้มันแตกกันนะครับ อืม ผมจะทำกินไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับนะ คุณผู้ชม ครัวหัวป่า นะครับ ทำเพื่อประทังชีวิตตัวเองไปนะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้กินครับ ก็ทำไปครับคุณผู้ชมพี่น้อง เราได้กินด้วยเราก็ได้ส่งงานให้บอสด้วยนะครับ คุณผู้ชมก็ได้อรรถรสรสชาติชมตลกติ๊งๆตั้งไว้นะครับจากนั้นผมก็จะใส่ซีอิ๊วลงไปจักหน่อยครับ ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาว นะครับ จากนั้นเราก็จะใส่นี่ลงไปจักหน่อยนึงครับ โอ้โห ครับ นี่ครับไปครับ แข็งเหลือเกินครับ ไม่ได้ทำกินนานแล้วนะครับเนาะ งั้นเราจะการโคเลโคเลต่อครับ ยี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 ไปต่อนะครับเนาะคุณผู้ชม ไฟนี่อาจมีการตัดไปเองนะครับ ครับ เราก็จะการนี่ โคเลโคเลโคเลไปต่อครับ แล้วแล้วก็เสร็จครับคุณผู้ชมเพื่อนพี่น้อง ผมจะทำการตักเขาออกมาใส่ถาดแล้วนะครับนี่ ตักมาใส่ถาดลงไป ตักมาใส่ถาดลงไป ยากเย็นครับ ตักออกยากเย็นนะครับตะหลิวตะหลิวไม่ไม่ใช่ตะหลิวตักนะครับ เป็นตะหลิวไม้ก็ไม่ค่อยจะถนัดอะไรเท่าไหร่เราก็คว่ำกระทะลงไปเลยนะครับเนาะ ต้องขออนุญาตเล่นแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วของเราก็เสร็จครับคุณผู้ชมมามามาถวายครูอาจารย์ก่อนนะครับ ผมลืมใส่ซีอิ๊วดำซอสหวานก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เอาแค่นี้ก็พอครับ นี่เป็นยังไงครับคุณผู้ชม หน้าตา อาหารของผมวันนี้นี่นี่นี่มีส้มตำตำแตงตำแตงแซ่บๆมีกล้วยมีกล้วยด้วย นี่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 ผัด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  ว้าวเป็นไงครับลืมใส่ซีอิ๊วดำครับโมสีก็เลยใสๆนิดนึงนะครับ มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้มีไว้เท่านี้ก่อนนะครับถวายครูบาอาจารย์สักครู่นะครับพบกับผมคลิปหน้า อี พี หน้าอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ